สวัสดีตอนเช้าครับ กลับมาพบกับ Beerusan อีกรอบนะครับ เช้าวันที่สามของการการเดินทางที่ฮอกไกโด ตอนนี้ Beerusan ยังอยู่ที่ Hakodate อยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ Hakodate ในเมืองนะครับ แต่ว่าอาออก สิบโมงเช้าตอนนี้ประมาณ เก้าโมงรอก่อน ดูบรรยากาศหลังห้องไปก่อนละกัน นี่ข้างหลัง ตื่นเช้ามาหิมะโปรยปลาย บรรยากาศขาวโพลนไปหมด เช้าวันใหม่สดใสหน้าโรงแรมของ Beerusan นะครับ โรงแรมนี้ชื่อว่าโรงแรม โรงแรมบันโซนะครับ นี่ป้ายโรงแรมถูก ท่วมไปทั่วหิมะหมดแล้วเนี่ย นี่โรงแรมบันโซนะครับ ดูสิ บรรยากาศรอบๆหน้าโรงแรมเป็นเช่นนี้แหละ โอ้ยหนาวเหลือเกิน ตอนนี้อุณหภูมิลบเก้าองศานะครับ ลบเก้าองศาหนาวมากๆ อ๋อ
หนาวฮะ
หนาวสิ ดูสิหิมะตกท่วมใส่รถนี้เลย เห็นไหมรถมอมแมมเลย แล้วถนนหนทางท่วมไปด้วยหิมะอย่างนี้ รถท่วมไปด้วยหิมะ แต่อย่างนี้ตอนนี้แดดออกละ แต่ก็ยังหนาวอยู่ ถ้าแดดไม่ออกนี่คงลบสิบกว่าแน่ๆเลยเนี่ย นี่โรงแรมของ Beerusan
ขาย
ตอนนี้ Beerusan กำลังจะเดินไปเที่ยวโบสถ์แม่พระอะไรสักอย่างนะครับ
ไหน Beerusan ลองกำลังวิ่ง
เขาบอกเป็นโบสถ์ของนิกายอ่าออร์โธดอกซ์นะครับ คนรัสอ่าเป็นสไตล์แบบว่ารัสเซีย
ไปหน้าไปหลัง
อืม ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน
ไม่กล้าทักออกมาวะ กลัวมันไปที่หา
นี่เมื่อกี้คุณนายแม่นะครับ เดินชนเสาแบบนี้นะครับ หิมะสีขาวท่วมจนคุณแม่แม่ไม่เห็นเสา เดินชนไปดังปากหกล้มไปเลยเมื่อกี้ นี่เราเดินเข้ามาในตัว
โอ้ยลองลื่น
พื้นที่ของโบสถ์ละ
ทำไม่ลื่นไม่เดิน
ต
のでご
ชื่ออะไรพี่
が生活をしている建物になります。塀のすぐ手前まで夏場ご案内できるんですが、除雪が追いつきませんので、あとは階段がございまして、滑りやすくなっています。
คุณนายแม่เป็นไงหิมะเยอะไหม ชอบไหม นี่คือรูปปั้นพระแม่มารีนะครับ นี่แม่นางจินนี่ แม่นางจินนี่ไม่ถลายไปอีกรอบนึงเหรอ
ไม่แล้วค่ะ <laughs> อย่าแฉสิ
เมื่อกี้แม่นางจินนี่ก็มองไม่เห็นทางครับ เดินเข้าไปในสิ่งที่ไม่ใช่ถนนจนหกล้มไปเลย
ไม่ได้ล้มซะหน่อย โกหกไม่ได้ล้มซะหน่อย
แล้วเป็นอะไร
ไม่ได้อะไรเลย
โอ้โหจินนี่ปิดบังความจริงอ่ะ
ไม่ได้ล้มจริงๆ
แต่ว่าตั้งใจ
ตอนนี้นะครับเขาไม่ให้ขึ้นไปข้างบนนะครับ หิมะเยอะแต่ว่าถ้าเกิดหน้าร้อนเนี่ยเขาอนุญาตให้ขึ้นไปข้างบนได้ นี่ข้างบนโบสถ์
ไปลง
ดูเด็กเขาปั้นตุ๊กตาหิมะอ่ะ โอ้โหเมืองขาวโพลน อย่างกับขนมเค้กโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งไปทั้งเมืองเลยดูสิ ไหนตอนนี้เราอยู่ไหนกันเหรอ ไหน
ฮาโกดาเตะ
ฮาโกดาเตะใช่ไหม
วงกลมสีเขียว
อ๋อ
ฮาโกดาเตะซิตี้
นี่คือฮาโกดาเตะนะ ติ่งของ Hokkaido คือตรงนี้ อืม เดี๋ยวไปเที่ยวที่ต่อไปกันเขาบอกว่าจะพาไปตลาดเช้าของฮาโกดาเตะนะครับเดี๋ยวไปชิมซุปปูกันมีซุปปูให้กินฟรีๆด้วย หนาวจนปากแข็งจังเลยเนี่ย คุณนายแม่หนาวไหมข้างนอก
ไม่หนาว
ไม่หนาวเลยลบเก้าลบสิบองศาไม่หนาว
ไม่หนาว
คุณนายแม่ผิวหนังด้านไปแล้ว
เจ็บ
เจ็บ เจ็บเพราะอะไรเจ็บเพราะหกล้ม
เจ็บเพราะสะดุดเสา
สะดุดสาว
แหมถ้าเสาสูงอีกหน่อยนะได้เรื่องเลย
ทำไมได้เรื่องอะไร
ได้ขาถ่าง
นั่นแหละ
แค่นี้หัวเข่าเจ็บเลย
นี่
石川啄木の
นี่อันนี้เป็นทะเลนะครับทะเล
銅像でございます。
อ่าอยู่ด้านใต้
牛の、失礼いたしました。正面、
ฮอกไกโด
奥、左前方をご覧いただくと、牛が伏したような形をしている山がございますが、函館山になりまして、昨日ロープウェイで上がっていただいたところ、
อันนี้
鮭、いくら、
ขับรถอยู่ในเมืองฮาโกดาเตะนะครับ
今年は鮭が不振でございましたから少し高いお値段になっているんですけれども、やはり海を越えたところで買っていただくとよりも、この Hokkaido で買っていただいた方が少しは安いかと思います。もういっしゅうかんも。
นี่นะครับตอนนี้นะครับ Beerusan ก็มาอยู่นี่เลยฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ที่เรือไททานิกล่มอ่ะล่มในมหาสมุทรอันนี้แหละแต่ว่าไกลออกไปหลายกิโลเมตรหลายพันกิโลเมตร นี่ ตอนนี้อยู่มาตลาดเช้าอยู่นะครับตลาดเช้าอาซาอิจิของฮาโกดาเตะ เดินตามทัวร์ไกด์เข้าไป อันนี้เดินเข้ามาตลาดแล้วนี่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  ดูรถคันนี้สิน้ำแข็งปกคลุมอย่างกับผ้าคลุมรถน่ะ แต่ละคันนี้มอมแมมไปด้วยหิมะทั้งนั้น
ยังจะเอาผ้าขนสัตว์ ขนขนมาคุมรถเนอะ
แล้วดูเขาจะขับรถเห็นไหมเนี่ย นี่เขาไปนั่งรออยู่ในรถแล้วเนี่ย คันนี้ดูสิ
ดูเด็กเหมือนเอา
หนามาก
ผ้ากำมะหยี่มาคลุมรถ
他のお店とのお荷物の混同だけはできかねますので、それだけはご了承ください。いいですか。送料は今回ごひゃくえん、えー、お買い金額はごせんえん以上とさせていただきます。
อ๋อเขาขายของ
今皆さんチラシの方を開いていただいておりますが、えー、左の上の方、人気ナンバーさん、トロホッケっていうのがあります。今日これ食べてもらいます。いいですか。こんなホッケです。トロホッケっていうのは見てください。
เขากำลังโฆษณาขายของอยู่เนี่ย
こういった肉の厚いホッケです。よく売ってるのは、
ตลาดทะเลใช่ไหม
シマホッケ、マボッケ、ネボッケ。
เนี่ย ตลาดทะเล
นี่ถ่ายให้ดูของในตลาด มีปลาแซลมอน มีปลาหมึกนี่
นี่ปลาหมึกแห้ง
ไหนไหนไหนปลาหมึกแห้ง
ยิ่งสูงยิ่งหนาปลาหมึกยิ่งสูงยิ่งแพง
ยิ่งสูงยิ่งหนาว นี่พันหนึ่งร้อยเยน แล้วก็ อันนี้อะไรนี่หอยเป๋าฮื้อ เป๋าฮื้อนี่ นี่อะไรเนี่ย อันนี้ไข่ปลาอิคุระแห้งไม่ใช่แห้งแช่แข็ง ไข่ปลาแช่แข็ง ดูสิ ไข่ปลาแบบโอ้โหเป็นตอนๆไข่ปลาแซลมอนแล้วเนี่ย มันเป็นกะละมัง ครับพวกนี้นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์พื้นเมืองของฮาโกดาเตะนะครับก็จะมีนี่เห็นไหม ปลาหมึกสดเนี่ยแล้วก็คลุกด้วยซอสต่างๆเนี่ย มีหลายๆแบบนี่ก็สดเหมือนกันแต่ Beerusan ไม่ค่อยชอบกินอันนี้ อันนี้คลุกวาซาบิด้วยนะเนี่ย
これはバター焼き、フライ、
บาต้า
天ぷら、何でもいいです。これでっかいタラバの足、だいたいにひき以上は入ってます。
วันนี้ขาปูแช่แข็ง
これはお母さん、これはに袋でせんごひゃくえんです。で、そっちは刺身用、こっち加熱用。
อันนี้ขาปูหนึ่งกิโลหมื่นเยน
タラバ持っていく。これは同じやつ。これも袋に詰めるやつなんだから。詰めたやつ持ってって。うん、詰めたやつ。
นี่ตลาดสดตลาดสด นี่โฮตาเตะไง นี่อันนี้อันนี้โฮตาเตะโฮตาเตะ นี่แล้วก็มีซุปปูร้อนๆให้กินด้วย นี่เห็นไหมคุณนายแม่กินซุปปูเห็นป่ะ ซุปปู ดูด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  อร่อยไหม
อร่อย มาที่เห็นสวยมาก
จะหอยเม่นเป็นตัวๆนะครับ
แกะไม่โดนเนื้อเลย
วิธีการแกะหอยเม่น เยอะนะ เครื่องในเป็นอย่างนี้
ไปสองชั้นเลย ร้านเราสั่งจานเดียวเขาให้ปูเดียว
มันแพงอ่ะ
แล้วบอกซื้อของที่นี่เขาส่งไปรษณีย์ให้ สด
อยากกินกาแฟร้อนใช่ไหม
หมูข้าวเผา เอาแล้วเอ๊ะกินกับเบียร์เหรอ อะไรอ่ะกระป๋อง
มันก็ต้องเจาะรู ล้างน้ำ ไหนดูซิที่เขาเผาเขาเผาแล้วหน้าตาเป็นยังไง เขาเผาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้ น่ากินมากๆอ่ะ
ดูดิ
โอ้โห
มันเป็นมันเป็นห้าเหลี่ยมเลยนะ
โอ้แกะมาเหลือง
นี่นะครับ อันนี้ก็คือหอยเม่นนะครับ ตัวหอยเม่นที่เขากำลังแกะอยู่นี่ เห็นไหม วิธีการแกะหอยเม่นของเขา Beerusan ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน เอาล้างก่อนด้วย
อืม นี่เขาเผา
ล้างก่อนแล้วก็ แล้วก็แงะมันออกมา
เอาดำๆทิ้งหมด
ต้องค่อยๆแงะ คือมันก็ยุ่งยากเหมือนกันเนาะ
ต้องจับ
เขาต้องเอามาทำอะไรนะ
เขาเก็บไว้เผาตรงนี้
อ๋อเขาเก็บอ๋อเขาเก็บไว้เผาวันนี้ เขาเก็บไว้เผาวันนี้ นี่ดูนี่
ทะเล
ตัวละหนึ่งหมื่นแปดพันเยน
อันนั้นตัวแค่หนึ่งหมื่นแปดนั้นครึ่งตัวค่ะหมื่นห้า
ครึ่งตัวหมื่นห้านั่นแสดงว่าหนึ่งตัวสองหมื่นสองสี่ก็คือตัวละแปดพันบาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวละแปดพันบาท นี่อันนี้อันนี้แบบสดๆเลยแบบสดๆมีชีวิตด้วย
โอ้
นี่ ไปดูร้านอื่นบ้างสิ อุ้ยดูปูร้านนี้มีชีวิตชีวาด้วย เห็นไหม อืมมันมีชีวิตชีวา ใช่นี่แหละอูนิ เขาเอามาขายอย่างนี้มาใส่กระป๋องนี้ขายก็มีและอันนี้ข้างๆคืออิคุระไข่ปลาแซลมอน อุ้ยดูนกสิอานก นกหลบหนาวอยู่ใต้โต๊ะใต้เก้าอี้ นี่อันนี้เข้ามาในตลาดสด นะครับในอาคารอันนี้ดีหน่อย หิมะไม่มี โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยดูสิข้าวโพดเนี่ยเดี๋ยวต้องซื้อให้ได้
แพงอ่ะ
ข้าวโพดเผาด้วยเหรอโทโมโคชิ
อุ้ยชิว
เหรอเออ
มาว่าสองร้อยสิบไม่ซื้อ
อ๋อใคร
อืมวันที่ยี่สิบสี่
ไว้ได้เป็นปีอ่ะ
เออ
อันนี้เขาให้มีให้ตกปลาหมึกด้วยนะครับ ไหนดูซิ ตกแล้วมันตกยังไงอ่ะ น้องสารอ่ะ น้องสาน่ะ ดูกำลังเลือกปลาหมึกตัวที่จะตกนะครับนี้ จุ่มไป พยายามล่อสุดชีวิต อ่ะปลาหมึกหนีอ่ะ ปลาหมึกหนี มันหนีอ่ะ อ่ะเกี่ยวได้แล้วด้วย โอ้ยปลาหมึกปลาหมึกพ่น ปลาหมึกพ่นอะไรอ่ะ
พี่ดูเขาหันนะโคตรเร็วอะ
สายตาเขามุ่งมั่นมากเลยนะเพชฌฆาต
ดูต่อเสร็จแล้วเขาก็มา เข้าตรงนี้เลย ดูสิ โอ้ย สดสด โอ้โหดูดิเอาเครื่องในออกสดๆเลยอ่ะ โอ้โห
แล้วเขาไม่ใส่ใจนะเขาก็
โอ้โห
ไว้ด้านข้าง
โอ้ โห น้องสานะ โอ้ยดูมันดิ้นทุรนทุรายอ่ะ แต่เขาทำเร็วมากเลยอ่ะดูดิ
มันไม่รู้สึกอะไรแล้วมันแค่
ไม่งั้นมันจะเกร็งอย่างนี้ดูดิมันเกร็งมากเลยนะ เขาหั่นได้เร็วมากเลยอ่ะ ล้าง
น้อย ไอ้เขียงเขาเรียกอะไรเขียง เขียงเขา เป็นน้ำแข็งว่ะ ติดธรรมดา
ปื๊ดปื๊ดแป๊บเดียวอยู่บนจานแล้วอะ นี้หูปลาหมึก ดูสิ โอ้โหมันยัง โอ้โหโอ้โหดิ้นพลัดพลาดอ่ะ อยู่บนจานเรียบร้อยแล้วอ่ะ โอ้มันยังดิ้นดิ้นอยู่เลยอ่ะ นี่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 ทะเลเผาดูสิ
นี่
หอยนางรมโอ้โหตัวใหญ่มากๆตัวอะไรตัวละหกร้อยเยน
นี่
ดูสิ เลี้ยง แล้วก็มีนี่ ส่วนใหญ่จะขายพวกปลาพวก ไข่ปลานะครับเนี่ย อันนี้ทาราโกะไข่ปลาทาราโกะนะครับ อันนี้อันนี้เลยคมบุ คมบุ นี่
ผมกินนะผมผมตักกิน
นี่อันนี้ขายขายของสดอย่างเดียวนะครับดูนี่
คือรสชาติมันจะเป็นหมึกกรุบๆแล้วก็น้ำจิ้มมันจะแบบ
ปลา
กินสดๆก็ได้กิน
ไข่ปลา
กินกรุบกริบไป
อ่ะเดี๋ยวเขาจะมีอาหารเลี้ยงเรา
ดูสิ
ไม่มีฮะ
ไม่มีแล้วเหรอ
สุดยอด อันนี้เป็นพวกอาหารแห้ง อืม นี่ครับตลาดสดให้ดูก่อน ตอนนี้ลมแรงมากๆอีกแล้วนะครับ ดูคลื่นสิคลื่น ตอนนี้ Beerusan ก็ลงจากรถบัสมาแล้วครับมาหาอะไรกระแทกปากตรงที่เบย์แอเรียที่เมื่อคืน Beerusan มาดูไฟคริสต์มาสนั่นแหละตอนนี้ลมก็ยังแรงอยู่เลย แล้วก็เขาแวะให้ ทานอาหารสองชั่วโมงเออสองชั่วโมง นี่อันนี้ย่านเบย์แอเรียตอนกลางวันนะครับย่านตึกแดง มีต้นคริสต์มาสให้ดูตรงนี้ด้วยนี่นี่ต้นคริสต์มาส นี่นะครับอาหารกลางวัน Beerusan ได้ ได้เมนูละมากินนี่เลย ราเมนของฮาโกดาเตะราคาก็ไม่แพงนี่เห็นไหม มีหลายแบบให้เลือก นี่เดี๋ยวไปดูของจริงกัน Beerusan กะว่าอยากจะกินไม่อันนี้นะ ก็มีปูข้างบนแต่ว่า เอ้ยอันนี้ก็น่ากินว่ะ มีเกี๊ยวด้วยอ่ะ โอ้ยดูซิดูซิ นี่ครับชื่อว่าร้านอาจิไส้นะครับนี่คุณนายแม่ยืนรอคิวอยู่นี่นี่
ไอ้ปูใหญ่พวกนี้มันกินแล้ว รู้สึกว่ากินง่ายกว่าตัวเยอะ
อ่ะ เบียร์
ปูขนกินแล้วรู้สึกแบบลำบากใจมาก
นี่ราเมนของคุณนายแม่มาแล้ว เป็น อะไรนะราดหน้าใช่ไหม
อืม
มีนี่เลย หอยอาซาลิก็คือหอยลายนั่นเอง นี่แล้วก็กุ้งเห็นไหมกุ้งตัวใหญ่ๆ
แล้วมีตัวเล็กๆให้ด้วย
แล้วก็ไข่ แล้วอันนี้คือเส้นเส้น เส้นแบนๆบางๆนะ อืม
มันให้เราไม่ครบตามที่โฆษณา
มีปลาหมึกด้วย
ปลาหมึกลูกๆไม่มี
ก็นี่ไงปลาหมึกที่แม่ตักนะ
เนี่ยลูกๆเนี่ย
นั่นไง นั่นแหละ
โอ้นี่
นี่อันนี้ของ Beerusan มีไข่ลูกเขยด้วย ไม่ใช่ไข่ลูกเขยไข่อะไรนะ
ไข่ลูกสะใภ้ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา นี่น่ากินมากๆ นี่ของ Beerusan ก็เป็นเส้นเล็กนะครับ ต่างจากเส้นของคุณนายแม่ Beerusan ชอบใส่พริกไทยเยอะๆใส่ลงไป ลองชิมน้ำก่อนสิ สุดยอดรสชาตินี่ ได้ใจอย่างยิ่ง ลองชิมเส้นสิ เส้นกับเห็ดมีเห็ดด้วย สุดยอดมากๆอย่างยิ่งได้ใจอย่างยิ่ง อร่อยอร่อยอร่อย ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยพริกไทยอย่างเดียวใช้ได้เลย
ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วใส่พริกไทยไม่เรียกว่าปรุงเพิ่มเหรอคะ
ไม่เรียก เรียกว่าใส่พริกไทยอย่างเดียวไม่ต้องปรุง มา